ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งที่คิดฮอดคิดถึงเบิดสุผู้สุคนเนาะครับ ครับสำหรับทีมงาน ที่ที่ไป บริจาคของให้ซุ่มน้ำท่วมนะครับบริจาคของเป็นธรรมทานให้พวกน้ำท่วมหรือว่าซอยเหลือผู้ ตกไหลนั่นแหละเนาะครับคือผู้ทุกข์หน่อยก็ไป ซอยผู้ทุกข์หลายนะครับนำทีมโดยพระอาจารย์ดนัย ฐิตสีโลนะครับซึ่งเพิ่นก็มีตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะตำบล ตำบลหนองแก้วนะครับซึ่งชาวบ้านเพิ่นก็ตามที่ชาวบ้านรู้จักหรือว่าตาม ที่เคยเรียกเคยเอิ่นเพิ่นนับถือเพิ่นก็คืออาจารย์เปียกนะครับก็นำทีมไปก็ อยาก ทุลักทุเลแน่จักหน่อยนะครับเพราะว่าของที่สิเอาไปน่ะมันมากนะครับแล้วก็ถนนก็ถูกตัดขาด ระหว่าง หมู่บ้านเหมากับกันทละ กันทรารมย์นะครับหมู่บ้านเหมาถนนถูกตัดขาดก็เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะก็ต้องได้ใช้รถ บี เอ็ม ซี หรือว่ารถทหารหรือว่าพาหนะที่ขนของได้ หลายๆนั่นล่ะเนาะครับขนก็ได้ <laughs> สำหรับผู้ที่ไปทายาทธรรมะนะก็ ลงชื่อลงทะเบียนลงชื่อลงนามที่สิไปซอยเหลือ ผู้น้ำท่วมเนาะครับก็โอ้ยเนาะเป็นตะมวนตะยินเด้ <laughs> ตั้งแต่คิดว่าสิไปกะม่วนแล้วนะนะครับได้บุญแล้วนะครับไปซอยเหลือก็ได้มีหยังก็ เบิ่งก็แย่งกันเนาะครับคือว่านั่นล่ะคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับครับเพิ่นสิไปแบบใดหน่อยหลายส่ำใดล่ะ พ่อใหญ่ศักดิ์เมืองศรี <laughs> ของที่สิเอาไปนั่นเบิ่งแย่งให้ดีเด้อ ครับไปเบิ่งดูครับเพิ่นเฮ็ดจังไดก็เรียนเชิญ เอฟ ซี ไปเบิ่งนำกันเดี๋ยวนี้แหละเนาะครับเนาะ
เนื่องจาก ผู้ถูกน้ำท่วมมีหลายนะครับ ข้าวของที่ไปบริจาคให้พี่ให้น้อง เอารถไปคันเดียวก็คือสิบ่พอต้อง ขนขึ้นรถทหารเพราะว่าเพิ่นบรรจุได้หลาย แล้วก็รถน้อยอีกต่างหากนะครับ ลำเลียงขึ้นรถทหารอีก เพราะว่าต้องแยกกันไปซอย พ่อแม่ที่ พ่อแม่พี่น้องที่ถูกน้ำท่วม บ่ว่าสิเป็นข้าวกล่องข้าวสารอาหารแห้งหรือว่า สบู่ยาสีฟัน รถ น้อยบ่สามารถ แล่นเข้าอำเภอได้แล้วต้องอาศัยรถทหารมาซอย มาถึงแล้วครับท่าน้ำ เพื่อสินำ เสบียง ของที่สิไปซอยพ่อแม่พี่น้องที่ถูกน้ำท่วม อันนี้คือบ้าน บ้านพันลำนะครับบ้านพันลำ อำเภอกันทรารมย์เฮานี่ล่ะ
ก่อนก็ได้
เรือมาฮอดแล้วก็ขนของลงเรือ เพราะว่า ต้องใช้เรือเดินทางต่อไป เพราะว่าอยู่ รถบ่สามารถไปได้
โอ้
ท่วมหลายโพดเนาะน้ำบ่น่ะ
มันเปิดเสียง
มีแต่น้ำแหม
มันเปิดเสียงอะไรอยู่บ่นี่
มันก็เปิดเสียงได้ตัวมัน
เปิดเสียงหรอบ่
มันไม่เสียงเปิดแล้วแต่ว่าบ่ได้ปิด
<laughs>
ผมเปิดผมเป็นได้เปิดเสียงไหม
เออ
แต่ได้แบบ เนี่ยคือมันหย่อนขึ้น บ่ เปิดเว้นหงเลย
อืม ปานทะเลน้ำจืดเลย ไอ้หน้าตะกร้าบ่เหลือ
ใส่ใส่ใส่เปิดเสียง ตัวนี้แม่เปิดมันต้อง
ตอนนี้ที่ไปหาพ่อแม่พี่น้อง บ้านเทิน
เออ
ออกจากบ้านพันล่ำไปบ้านเทิน โอ้โห น้ำ บ่ฮู้ว่ารัฐบาลสิซอยแนวใดเด้อบัดทีนี้ท่วมหลายปานนี้ ไอ้หน้าตากล้า
แถวนี้มีแต่เขา
มีแต่ป่าเขาอยู่แถวเนี่ย
บนขี่เหือพันนี่ก็มีแต่ปลาเขาแล้วนี่แต่ว่ามีแต่น้ำมานี่
มีแต่น้ำเนี่ยอยู่โดนซำหน้าบ่เหลือดอกเขานั่น เน่าไปหมดละ
ย่างดอกต้นไม้ก็สิบ่อยากย่างอยู่โอ้ย
ท่านจะนั่งงานสิบห้าล้าน อยู่หัวแม่นายไปแล้ว
สิบห้าล้าน
แม่ ผู้การเสริม รถม้วนนี้ที่จะเอามาเนี่ยเขาเอาไว้ขนปูนอย่างเดียว
เออ
ครับข้างในน่ะมันสิ
โอ้ ใบพัดถึกหยังเนาะ
เดี๋ยวอบตเฮ็ดหยังหรออบต
นี่คือกลางบ้านครับถนนถนนกลางบ้าน บ้านเทิน โอ้
นี่นี่คือบ้าน
เออขนาดอยู่
นี่บ้านเทิน
อยู่กลางบ้านนะครับ
กำแพงนี่เครื่องหนึง
อยู่กลางบ้านเทินเด้อนี่เด้อ
โอ้ยนายนาย น้ำน้ำ เออ <laughs> โอ้เรือใหญ่พวกน่ะใบพัดอ่ะ <laughs> โอ้
ครับสำหรับภารกิจการมอบสิ่งของ ซอยเหลือผู้น้ำท่วมของอาจารย์ดนัย ฐิตสีโลนี่เนาะครับก็ยังบ่ทันได้จบสิ้นลงเนาะครับ ก็พร้อมทีมงานเพิ่นก็ยังบืนยังสู้ไปโอ้ ไปอีกไกลนะครับไปหนาไผ่หนาแสนงานก็ยังบ่ฮู้จักว่าสิจบสิ้นตอนใดเนาะครับตอนนี้ก็ยังบืนยังสู้ไปอยู่เนาะครับ ก็เอาตามจำนวนของนั่นละ คันมีแล้วก็มาเข้ากันไหมมาตุ่มมาโฮมกันไหมเนาะครับบุญฮอดไสก็เฮ็ดฮอดหันแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> บุญวาสนาที่เฮาที่ได้อยู่ร่วมกันได้ซอยกันซ้ำใดก็เฮ็ดไปซ้ำนั่นละ ครับพ่อใหญ่หวาดก็ ขอเอาใจซอยนะครับขอ เอาแรงใจซอยผู้น้ำท่วมกับเครื่องผู้ไปบริจาคทานนี่แหละเนาะครับ ก็ ให้ ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่คาดคิดนะครับคิดแนวใดก็ให้ประสบผลสำเร็จแนวนั้นพ่อใหญ่หวาดก็ขอโค้งขออวยลงสำนีก่อนเนาะครับเนาะให้ เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาดทุกคู่ทุกคนนะครับอยู่ดีสำบายร่ำรวยโชคหมันสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขคู่ทุกคนนะครับพ่อใหญ่หวาดก็ขอสวัสดีครับ